สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทวิจารณ์หนังใหม่ของเดวิด โครเนนเบิร์กนะคะ เรื่อง The Shrouds จากเว็บ roger ebert dot com ที่เขียนโดย Mutt Solar Sites ค่ะ เราจะมาลองดูกันว่าบทวิจารณ์นี้เขามองสไตล์ของโครเนนเบิร์กยังไง แล้วก็แก่นเรื่องสำคัญสำคัญของหนังเรื่องนี้คืออะไรกันแน่
ครับก็บทวิจารณ์นี้เขาก็จับจุดเด่นของโครเนนเบิร์กเลยนะ คือความเป็นโครเนนเบิร์กเคียนกับเรื่อง body horror ที่แกทำมาตลอดเอ่อห้าสิบ ปีเลย ซึ่งใน The Shroud เนี่ยมันก็มาในรูปแบบการสำรวจความเปราะบางของร่างกาย แล้วก็ความสัมพันธ์ของเรากับเอ่อเทคโนโลยี แล้วก็ความตายครับ
ฟังพล็อตหลักแล้วแบบโอ้โห ทั้งล้ำ แล้วก็อาจจะอืมชวนอึดอัดนิด ๆ นะคะ ที่ว่าตัวเอกคาร์ชเนี่ยพ่อม่ายที่สร้าง Grave Tech สุสานไฮเทคให้คนดูศพคนรักตัวเองย่อยสลายผ่านแอปได้เนี่ย บทวิจารณ์บอกว่ามาจากเรื่องจริงของผู้กำกับเองเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือภรรยาของโครเนนเบิร์กเองก็เสียด้วยมะเร็ง เรื่องนี้เลยเหมือนเป็นงานที่ส่วนตัวมาก ๆ บทวิจารณ์เขามองว่านี่เป็นงานยุคหลังของโครเนนเบิร์กที่จะเน้นบทสนทนาเยอะหน่อย เหมือนเหมือนได้อิทธิพลจากละครเวที หรือทีวีซีรีส์ครับ เดิมทีเหมือนจะทำเป็นซีรีส์ด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอคะ
ครับเขาเลยมองว่ามันเป็นเหมือนบทละครทางความคิด มากกว่าจะเป็นหนังสยองขวัญเพียวๆ ถึงแม้จะมีภาพน่ากลัวๆบ้างก็ตาม
แล้วตัวละครอื่น ๆ ล่ะคะ อย่างภรรยาที่เสียไปแล้วหรือน้องสาวที่หน้าเหมือนกันที่ไดแอนครูเกอร์เล่นสองบทบาทเลย
ตัวละครพวกนี้ก็เข้ามาเสริมธีมหลักเลยครับ คาชก็คือศูนย์กลางของความเศร้า ความหมกมุ่น ส่วนเบกาเรียที่เป็นภรรยาก็เหมือนภาพความทรงจำ แล้วพอมีเทอรี่น้องสาวที่หน้าเหมือนกันเดะเข้ามาเนี่ย มันก็ยิ่งซับซ้อน ชวนให้นึกถึงหนังเก่าๆ อย่าง Vertigo หรือแม้แต่ Dead Ringers ของโครเนนเบิร์กเอง
อืม
การที่ครูเกอร์เล่นสองบท แถมยังพากย์เสียง เอ ไอ ผู้ช่วยอีกเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำเรื่องตัวตน ความทรงจำที่มันแบบพร่าเลือนนะครับ
เหมือนจะมีเรื่องทฤษฎีสมคบคิดเข้ามาด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ มีประเด็นเรื่องการทำลายป้ายหลุมศพใน GraveTech ที่ดูเหมือนจะโยงไปเรื่องเออนักการเงินระหว่างประเทศ หรืออิทธิพลจากจีนรัสเซียอะไรทำนองนั้น แต่บทวิจารณ์เขามองว่ามันเป็นแค่ฉากหลังนะ คือแกนหลักจริง ๆ มันก็ยังอยู่ที่ความเศร้าของคาช แล้วก็การเผชิญหน้ากับผลกระทบจริง ๆ ของมะเร็งระยะสุดท้าย
อ่า ใช่เลยค่ะ จุดนี้เหมือนบทวิจารณ์จะชื่นชมเป็นพิเศษเรื่องความกล้าที่จะนำเสนอภาพความจริงของร่างกายที่เปลี่ยนไปเพราะโรคภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผู้เขียนเขาเน้นเลยว่า หนังเรื่องนี้ซื่อตรงมาก ๆ ในการแสดงผลทางกายภาพของมะเร็ง ซึ่งปกติหนังทั่วไปอาจจะเลี่ยง ๆ ไป แต่เรื่องนี้คือกล้าโชว์เลยแบบ ผลหลังการผ่าตัด หรือความขัดแย้งระหว่างความต้องการทางเพศกับร่างกายที่มันไม่เหมือนเดิม
อือหือ
เหมือนที่คลาชพูดกับภรรยาในเรื่องว่า พวกเขากำลังเฉือนคุณออกไปทีละส่วนอะไรแบบนั้นเลยครับ
แล้วมันไปเชื่อมกับธีมเดิมๆของโครเนนเบิร์กเรื่องเซ็กส์กับความตายยังไงบ้างคะ
บทวิจารณ์มองว่าเรื่องนี้ก็ยังนำเสนอความเชื่อมโยงนี้นะครับ แต่ด้วยความเอ่อกล้าหาญและตรงไปตรงมามากๆ ฉากวาบหวิวหรือภาพเปลือยเนี่ยเขามองว่ามันจำเป็นต่อธีมไม่ใช่แค่ใส่มาเฉยๆ มันท้าทายความเคยชินของคนดู เรื่องความสัมพันธ์ของคาชกับเทอรี่ ที่หน้าเหมือนเบรคแคนกันเนี่ย ก็ถูกมองว่าเป็นการก้าวข้ามเส้นบางอย่างที่มันดูพื้นฐานมากๆ อ้างอิงไปถึง Vertigo ได้เลย
มีการเปรียบเทียบกับ The Fly ด้วย
ครับ เพราะทั้งสองเรื่องมันสำรวจเหมือนกัน คือการใช้เทคโนโลยีหรือวิทยาศาสตร์ เพื่อจะเอาชนะข้อจำกัดของร่างกาย แล้วก็ตั้งคำถามว่า ความรักมันจะอยู่ได้ไหม ถ้าร่างกายมันเปลี่ยนไปมากๆ GraveTech ในเรื่องนี้ก็เลยเหมือนเป็นแฟรงคิสไตน์ยุคใหม่ ที่ผสมกับความหมกมุ่น ความเศร้าแบบโรแมนติกเข้าไปด้วย
น่าสนใจนะคะที่คนเขียนบทวิจารณ์เขาเหมือนจะไม่ตัดสินง่าย ๆ ว่าหนังมันดีหรือไม่ดี
ใช่ครับ คุณไซสเขาเขาบอกว่าการตัดสินแบบนั้น มันเหมือนปฏิเสธที่จะเข้าไปคลุกคลีกับแก่นที่มันดิบและส่วนตัวมากๆของหนัง เขาเชื่อว่าคุณค่าของ The Shrouds มันอยู่ที่การสำรวจความเศร้า ความจริงของร่างกายแบบไม่ประนีประนอมนี่แหละ ซึ่งมันสำคัญกว่าการจะมาให้คะแนนตามสูตรสำเร็จ
ถึงแม้ตอนจบอาจจะคลุมเครือ
ครับ อาจจะไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนอะไรนัก
ถ้าอย่างนั้นสรุปภาพรวมที่บทวิจารณ์นี้มอง The Shrouds ก็คือ ไม่ใช่แค่หนังสยองขวัญธรรมดา
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันเป็นงานที่ลึกซึ้ง เป็นส่วนตัวมากๆ แล้วก็อาจจะอืมรับมือทางอารมณ์ได้ยากสำหรับบางคน เป็นการสำรวจเรื่องความเศร้า ร่างกาย เทคโนโลยี แล้วก็ความรัก เมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บป่วยรุนแรง ซึ่งมาจากประสบการณ์ตรงของผู้กำกับเองเลย
เหมือนเป็นการตั้งคำถามกับเราด้วยนะคะว่า เทคโนโลยีอย่าง GraveTech เนี่ย ตกลงมันช่วยเรารับมือกับความสูญเสียได้จริง หรือมันแค่ขังเราไว้กับความเศร้านั้นกันแน่
ประเด็นนั้นเลยครับ หนังมันท้าทายให้เรามองความจริงที่ไม่ค่อยน่าดูของความตาย โรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ตั้งคำถามว่าเทคโนโลยีมันช่วยเยียวยาหรือเป็นแค่ทางหนี ไอแนวคิดที่ว่าฉีดเทคโนโลยีเข้าอกพระแม่ธรณีเนี่ย มันก็โครเนนเบิร์กมาก ๆ เลยครับ คือมองเทคโนโลยีกับร่างกายเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้ว
ค่ะ ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดจากบทวิจารณ์นี้นะคะว่า เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันช่วยให้เราจัดการความเศร้าได้ดีขึ้นจริง ๆ หรือมันแค่สร้างวิธีใหม่ให้เราจมอยู่กับการเฝ้ามองความเสื่อมสลายไปเรื่อยๆ แทนที่จะยอมรับแล้วก็ก้าวต่อไป อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ